สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดวงพฤษภาคมนะครับ ดวงปังจะเป็นอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะ สิบห้า พฤษภาพระอาทิตย์มาโคจรมาทับลัคนานะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ ครอบครัวนะดาวหลักทรัพย์มาทับตัวจะกลัวอะไรนี่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเรียกว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะสิบหก สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ดาวอังคารโคจรเข้าภพลาภะเนี่ยคู่กับดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระเกตคือมันเป็นจังหวะของการต่อสู้แข่งขันครับนะ อังคารคือเจ้าเรือนวินาศอังคารคือเจ้าเรือนปัตตนิเอาปัตตนิก่อนปัตตนิคือคู่ นะคือคู่ ท่านอาจจะได้เจอแน่นอนเรื่องของคู่ที่ดีเพราะดาวคู่ปัตตนิไปเจอในกับดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลกันตำแหน่งดีหรือ นะครับท่านที่กำลัง อยู่ในระหว่างการต่อสู้แข่งขันเลย สักอย่างเนี่ย ก็เป็นการที่ดีนะเจอเขาเรียกว่าเจอคู่แข่งขันเจออะไรเงี้ยอย่าไปกลัวอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะครับมันเป็นจังหวะที่การแข่งขันนั้นแหละท่านจะได้รับความสำเร็จนะดาวอังคารเจอดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลแล้วมันอยู่ในเรือนลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จนะครับฉะนั้นอังคารเจอดาวพระเกตเนี่ยเป็นคู่เรียกว่าคู่แข่งขัน นะเป็นเนี่ยอังคารกับพระเกตเนี่ยจะเป็นคู่แข่งขันนะครับ ต่อสู้แข่งขันแล้วภพนี้เขาเรียกว่าภพลาภะเป็นภพแห่งความสำเร็จและดาวพฤหัส คือดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีงั้นจบนะช่วงนี้จังหวะการเขาเรียกว่าการประกวดแข่งขันประมูลหรืออะไรก็ตามเนี่ยถือว่าดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ อังคารมาจากเรือนวินาศด้วยทีนี้วินาศไม่เป็นไรอย่างที่บอกแล้ววินาศมันแปลว่าอาฆาตไม่ถึง คือบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภนะตัวท่านเองเป็นชาวธาตุดินนะ นะเป็นดินกลางธาตุก็เรียกว่าชีวิตก็เป็นดินแบบชิวๆอ่ะกลางๆเข้าใจไหม ค่อนข้างนิ่ง แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ขยันนะโคตรขยันเลยราศีพฤษภสัญลักษณ์เป็นวัวเป็นโคนะโคอุสุภราชนะเป็นโคที่ใหญ่นะเป็นโคที่มีลักษณะงดงามดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะนั่นเป็นเป็นดีมากนะครับงั้น จังหวะที่เขาเรียกว่าอยู่ๆก็มีคนเข้ามา ทำให้กระตุ้นอ่ะให้เรามันเกิดการแข่งขันกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอ่ามันเป็นไม่ใช่ลักษณะว่าการแข่งขันที่แบบดูแล้วลำบากเหนื่อยยาก อึดอัดไม่ใช่เป็นการแบบเฮ้ยเออมีคู่แข่งเข้ามามีคนที่แบบขายของอยู่ดีๆอ่ะมีคนที่เข้ามาแบบ อ่ามาแชร์มาอะไรอย่างเงี้ยมา อันเนี้ยมันเป็นการดีนะครับเราต้องมองมุมนี้นะเพราะว่าสรุปแล้วเขาไปอยู่ในภพดีเรือนดี นะแต่คำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าคาดไม่ถึง อ่านะแต่ลักษณะที่เข้ามาแบบนี้มันเป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ยเริ่มแบบเขาเรียกว่าเบื่อเบื่ออยากอยากเนี่ยมีคู่แข่งมีอะไรเข้ามาทำให้เราดีขึ้นนะส่วนเรื่องคู่อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะดาว คู่ครองก็คือดาวอังคารนี่แหละเข้ามาอยู่ในเรือนพฤหัสและพฤหัสเป็นเกษตรนะฉะนั้นก็จังหวะที่มีโอกาสครับในเรื่องของเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภและดาวอาทิตย์อย่างที่บอกโคจรเข้ามาทับลัคนาอุจจาภิมุขเนี่ยหลักทรัพย์ก็ดีนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาครับปลายเดือนนะดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวเข้าภพวินาศ ตกใจไหมไม่ต้องตกใจ ดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวเข้าภพวินาศ แต่เขาไปอยู่บ้านอังคารครับอังคารมาอยู่ในบ้านพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรจบเห็นไหม เนี่ย ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเอาเฉพาะดาวพฤหัสดีในดวงชะตาดวงเดียวเนี่ย cover ทั้งหมด นะ cover ทั้งหมด ดาวอะไรก็ตามจะตกมันจะตกเสียตกอะไรก็ตามมันเข้าบ้านพฤหัสเนี่ยจบเลยนะราหูนะดาวเจ้าเรือนกัมมะตกภพวินาศจริงๆแล้วอ่ะดี ในพื้นฐานนะถือว่าดีอยู่แล้วเพราะราหูเนี่ยเป็นเรื่องของภาระหน้าที่การงานที่มันหนักหนาสาหัสที่ผ่านมานะหนึ่งปีครึ่งสิบแปดเดือนที่ผ่านมาตอนนี้ดาวพระราหูเข้าภพวินาศและไอ้การงานที่มันเป็นปัญหาเหนื่อยหนักกดดันจบ นะมันจบไปแล้วทีนี้ดาวศุกร์นะดาวประจำตัวท่านไปเจอกับราหูอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งในเรื่องของการเขาเรียกว่า มีคนมา เอ่อเข้ามาแบบทำให้ลุ่มหลงมัวเมา นะในแง่ของทั้งเรื่องเงินทองและในแง่ของความรัก นะครับก็ต้องพิจารณาดีๆนะ จุดดีเราบอกดีจุดที่ต้องพึงระวังเราก็บอกไปแต่ทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็แค่ ปรับตัวนะเนี่ยช่วงนี้จังหวะอย่างที่บอกอะดาวปัตตนิเข้าเรือนลาภะหมายถึงว่าอาจจะมีในเรื่องของความที่ว่ามีคนเข้ามาในชีวิตไปมาหาสู่นะนำโชคลาภมาให้นำอะไรมาดีแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีเขาเรียกว่าการที่เข้ามาเยอะก็ต้องเลือกดีๆนะวิธีการก็ไม่ไม่ต้องเลือกอะก็ตอบรับทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าพิจารณาอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่อันไหนอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ใช้วิจารณญาณของตัวท่านเองในการคิดนะทั้งเรื่องเงินทองทั้งเรื่องความรัก อาจจะมีคนเข้ามานะก็ต้องพิจารณาให้ดีคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่นะครับระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวศุกร์กับราหูนี่ก็เป็นคู่เขาเรียกว่าโหโหดาวศุกร์กับดาวกิเลสนะราหูดาวมัวเมานะแต่สุดท้ายนะผมว่าจบสวยเพราะทั้งหมดทั้งมวลเขาอยู่บ้านพระอังคาร อังคารไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตร จบตรงนี้ถึงได้บอกไงดาวพฤหัสเนี่ยคุ้มครองทั้งชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีพฤษภ อ่ะเดือนนี้เด่นเรื่องอะไรที่สุดเด่นเรื่องหลักทรัพย์ นะมีโอกาสในเรื่องของบ้านรถที่ดินครอบครัวนะถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะระวังหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาแค่นั้นแหละนะคิดอ่านทำอะไรต้องรอบคอบตัดสินใจให้ดีนะครับแต่ว่าดาวเข้าเรือนลาภะถึงสามดวงแบบนี้ อย่างเนี้ยก็เรียกว่า เนี่ยสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะในเรื่องโชคลาภเนี่ยประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึงด้วยเพราะดาวอังคารเป็นไงมาจากวินาศวินาศแปลว่าคาดไม่ถึงอ่านะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภนะคือตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยดวงเปิดแล้วนะครับยาวแล้วเข้าเดือนเรือนลาภะและเป็นเกษตรแบบนี้นี่ชัดเจน นะครับชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาให้โชคลาภเพราะดาวพระเกตเข้ามาเพียงแต่ว่าเนี่ยอังคารกับเกตมันก็เป็นคู่เรียกว่าคู่บู๊คู่แข่งขัน นะครับ คู่บู๊คู่แข่งขัน แต่ก็เรียกว่าเป็นการ แข่งขันเพื่อไปสู่ความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่เรามาระวังอย่างที่บอกระวังมีการอ่ามีการหลอกลวงมีการอะไรกันบ้าง ตรงนี้เราใช้สติพิจารณาให้ดีรอบคอบแล้วปัญหาจะไม่เกิดและผมมองว่าไม่เกิดด้วย นะเพราะว่าสุดท้ายเขาอยู่บ้านอังคารอังคารไปอยู่บ้านพฤหัสอ่าพฤหัสคุ้มครองนะครับก็อันนี้ต้องเผื่อไว้ด้วยเพราะว่ามันต้องพิจารณานะจุดที่เสียเราก็บอกให้ระมัดระวัง นะครับแต่จุดดีนะไม่ต้องกลัวนะครับมาแน่ๆเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยอุจจาภิมุขด้วยนะเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์พันธุ ดูดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ